สวัสดีค่ะ ที่นี่บ้านสวนไม้หัวดอกสวยนะคะ วันนี้พามาดูดอกบัวดินบานที่บ้านเรานะคะ แล้วก็วันนี้มาจัดชุดนะคะ บัวดินขายชุดละ สิบสาม สีแบบคละสีแม่ค้าเลือกสีให้นะ ชุดละ สิบสาม สี สิบสาม หัวค่ะ ราคา สองร้อยห้าสิบ บาทรวมค่าส่ง อันนี้ยุ่งก็จัดสำหรับส่งลูกค้าวันนี้แล้วนะคะ เดี๋ยวจะไปตัดรากนะคะ นี่แบบนี้นะคะ ถอนขึ้นมาค่ะ ขุดขึ้นมานะคะ แล้วก็เอาไปตัดรากตัดใบแล้วก็ส่งไปนะคะ ติดชื่อ ติดชื่อให้ทุกสีเลยนะคะ ว่าหัวไหนชื่ออะไรนะคะ ชุดนี้ค่ะ สิบสาม สีนะคะ สิบสาม หัว ราคา สองร้อยห้าสิบ บาทรวมค่าส่ง วันนี้ส่ง สอง ชุดค่ะ สิบสาม สี สิบสาม หัวนะคะ ราคา สองร้อยห้าสิบ บาทรวมค่าส่ง นี่แบบนี้นะคะ ถ้าสมมุติว่าเพื่อนๆท่านไหนสนใจนะคะ ที่จะปลูกบัวดินเหมือนกัน ก็ทักกันเข้ามาได้นะคะ ชุดละ สิบสาม สี สิบสาม หัวค่ะ ราคา สองร้อยห้าสิบ บาทรวมค่าส่ง ทักกันเข้ามาที่ Line แอด yung นะคะ หรือเบอร์โทรศัพท์ ศูนย์ แปด หนึ่ง สี่ ศูนย์ ศูนย์ เจ็ด หนึ่ง สาม เจ็ด นะคะ สั่งบัวดินคละสีนะคะ สิบสาม สี สิบสาม หัว ราคา สองร้อยห้าสิบ บาทรวมค่าส่งค่ะ เดี๋ยววันนี้ยุ่งลาไปก่อนนะคะ ขออนุญาตไปแพ็คบัวดินส่งลูกค้าก่อน ใครจะบวกเพิ่มเติมยังไงก็ทักกันเข้ามาได้เลยนะคะ หรือโทรกันเข้ามาได้เลยค่ะ แจ้งที่อยู่นะคะ มีบริการเก็บเงินปลายทางค่ะ เบอร์โทรศัพท์ ศูนย์ แปด หนึ่ง สี่ ศูนย์ ศูนย์ เจ็ด หนึ่ง สาม เจ็ด นะคะ ฝากติดตาม Facebook Fanpage ไม้หัวดอกสวยด้วยนะคะ วันนี้ยุ่งลาไปก่อนค่ะ บ๊ายบาย